โอเคครับ อยู่กับนกเขาไฟใสเก๋ว อย่างเช่นเคย วันนี้จะมาดู ลูกนกเขาไฟไอตัวนี้ได้มาใหม่ มันไม่เชื่องเท่าไหร่ ได้มาแค่นั้นมันตี ได้แค่2 วัน ไอตัวนี้ได้มา3 เดือนแล้ว คอลาย เอ๊ะสร้อยคอออกแล้ว พี่น้อง นกเขาไฟ2 ตัว ตัวนู้นเพิ่งได้2 วันที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู ในกล้องเห็นไหมไม่รู้ กล้องจะร่วง ครับ มือไม่ค่อยว่าง อันนี้ ตัวผู้ ครับตัวลูกไอตัวนี้มันสู้ ครับลูกมันนี่เบิ้ง นี่เห็นไหมมันจิกมือ นี่ครับ อยู่ด้วยกันเลยตัวผู้เหมือนกัน เห็นไหมลอง ครับ จิกอีกสู้ นะครับสองพี่น้อง จิกละจิกละ ครับ ไปกัดขนน้องครับ เอาละครับ เอาละแล้วมันหิวแล้ว นี่ครับเอาละ อันนี้ไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่ออันนี้ลูกเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นพี่ ครับอันนี้แค่มารีวิวเฉยๆลูกนกตัวนี้ได้มาใหม่เลย ครับ เชื่องด้วยไอตัวนี้ยังไม่เชื่องได้แค่วันเดียว ครับ หัดจิกเอง ไปละขี้แล้วขี้ยังตัวมันครับ ครับ ขอจบไปแค่นี้เลยครับ สวัสดี